อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ เมโทรรายงาน ไมค์ดีน ผู้ตัดสินชื่อดังของพรีเมียร์ลีก ยกให้บรมกุนซือของอาร์เซนอลอย่างอาร์เซน เวนเกอร์ เป็นผู้จัดการทีมที่รับมือยากที่สุด ดีนกำลังจะเลิกทำหน้าที่ผู้ตัดสินชี้ขาดในสนามหลังจบฤดูกาลนี้ และจะผันตัวไปเป็นเจ้าหน้าที่ในการคุมห้อง วี เอ อาร์ แบบเต็มตัว ผู้ตัดสินวัย ห้าสิบสาม ปี เคยเผชิญหน้ากับบรรดากุนซือตัวท็อปมาแล้วมากมาย ล่าสุดดีนถูกสอบถามว่าใครเป็นผู้จัดการทีมที่รับมือยากที่สุด คงเป็นเวนเกอร์ตอนที่เขาคุมอาร์เซนอล ผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องยากทุกครั้ง มันเป็นเพราะออร่าของเขาด้วย เขาต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้อาร์เซนอลเสมอเอเย่นต์ของมาโก เซนซิโอกองกลางของเรอัลมาดริดออกมาสร้างกระแสด้วยการเปิดเผยว่าผู้เล่นในความดูแลของตนกำลังได้รับความสนใจจากเอซีมิลานและอาร์เซนอล ดาวเตะทีมชาติสเปนไปโผล่ในอิตาลีในช่วงพักเบรกทีมชาติจนทำให้เกิดข่าวพัวพันกับโอกาสที่จะย้ายไปยังปีศาจแดงดำ มิลานมีความสัมพันธ์อันดีกับเรอัลมาดริดหลังมีการเซ็นสัญญากับบราฮิม ดิอาซและเตโอ เอร์นันเดสเข้ามา ตามรายงานจากสปอร์ตมีเดียเซ็ตเปิดเผยว่าตัวแทนของผู้เล่นที่ได้พบกับผู้บริหารของพรรครอสโซโนรีในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ยืนยันถึงความสนใจจากปีศาจแดงดำ เราภูมิใจที่รับความสนใจจากเอซีมิลาน มิลานเป็นตัวเลือกแม้จะมีข้อเสนอจากสองยักษ์ใหญ่ของอังกฤษรวมถึงอาร์เซนอลด้วย เราก็พร้อมจะประเมินทุกทางเลือก อาเซนซิโอจะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบสาม และมีรายงานว่าราชาชุดขาวได้เสนอสัญญาใหม่เป็นเงิน ห้า ล้านยูโรต่อปี พร้อมโบนัส โดยพวกเขาหวังว่าจะได้คำตอบก่อนจบฤดูกาล แต่เซนซิโอยังไม่ตัดสินใจถึงอนาคตของเขา ดาวเตะวัย ยี่สิบหก กำลังรอดูก่อนว่า คีเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าของแปแชร์จะย้ายมายังถิ่นเบอร์นาบิวแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่ และหากเป็นเช่นนั้น เขาก็อาจตัดสินใจย้ายทีมเพื่อโอกาสลงสนามที่มากขึ้นไอ้บุญใหญ่อาร์เซนอลคอนเฟิร์ม ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึ แบ็คขวาเลือดซามูไร จะต้องพักแข้งต่ออีกประมาณ สอง สัปดาห์ ทั้งที่ตอนแรกดูเหมือนใกล้จะคัมแบ็กแล้ว โทมิยาสึมีปัญหารุมเร้าที่น่อง นับตั้งแต่เข้าสู่ช่วงปีใหม่ และจนถึงตอนนี้เจ้าตัวพลาดช่วยอาร์เซนอลในเกมลีกมาแล้ว หก นัดติด ซึ่งก่อนหน้านี้กุนซือมิเกล อาร์เตต้าแย้มว่า โทมิยาสึใกล้กลับมาฟิตสมบูรณ์ และอาจช่วยทีมในเกมลีกนัดล่าสุดที่อาร์เซนอลบุกไปพ่ายคริสตัลพาเลซ ศูนย์สาม เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แต่สุดท้ายปากหลังเลือดซามูไรวัย ยี่สิบสาม ก็ไม่มีชื่ออยู่ในทีมเกมดังกล่าว ล่าสุดอาร์เซน่อลอัปเดตอาการของโทมิยาสึผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรว่า ตอนนี้นักเตะหายเจ็บน่องขวาเรียบร้อย และยังคงอยู่ในช่วงฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่น่องซ้าย โดยคาดว่าโทมิยาสึจะกลับมาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบอีกครั้ง หลังเกมที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันวันที่ สิบหก เมษายน ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวร้ายสำหรับอาร์เซน่อล เพราะนอกจากโทมิยาสึแล้ว คิเรนเทียนี่ แบ็กซ้ายตัวเก่งชาวสกอต มีแววต้องปิดเทอมยาวทั้งซีซั่น เพราะปัญหาบาดเจ็บที่หัวเข่าด้านซ้าย อาร์เซน่อลกับนิวคาสเซิลติดต่อหาตัวแทนของเปาโลดิบาล่าแล้ว ขณะที่เอซีมิลานก็เป็นอีกทีมที่เปิดโอกาสดึงตัวไปร่วมทัพด้วย คอริเอเลอร์เดโลสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานว่าเปาโลดิบาล่ากำลังพิจารณาเลือกต้นสังกัดใหม่ หลังสัญญากับยูเวนตุสกำลังจะสิ้นสุดลงหลังจบฤดูกาลนี้ ด้วยความปรารถนาของนักเตะว่าอยากลองไปค้าแข้งในต่างแดนดูบ้าง รายงานข่าวระบุว่าตัวแทนของดิบาล่ามีการพูดคุยกับอาร์เซน่อลและนิวคาสเซิลไปแล้ว แต่ยังไม่มีการมอบข้อเสนอให้พิจารณาอย่างเป็นทางการ ก่อนหน้านี้อินเตอร์มิลานเป็นทีมที่เปิดเกมรุกหาดิบาล่าไปแล้ว และตอนนี้มิลานก็เป็นอีกทีมที่ให้ความสนใจ และต้องการนักเตะตำแหน่งกองหน้าตัวต่ำมาเสริมแนวรุกในฤดูกาลหน้า เพียงแต่การพูดคุยระหว่างปีศาจแดงดำกับตัวแทนของกองหน้าอาร์เจนตินยังไม่เกิดขึ้น